สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าลุง ก็จะพยายามกวาดใบไม้ที่อยู่ข้างรั้วออกให้รอบเลยนะคะ เพราะว่าเราช้าไม่ได้แล้วนะคะ เราประมาทไม่ได้แล้ว เพราะว่านับวันมันก็จะยิ่งแห้งนะคะ ทั้งตอฟาง ทั้งหญ้าแห้งอยู่รอบๆนี้ เราจะนิ่งนอนใจไม่ได้อีกแล้ว ถ้ามันมีไฟมาเหมือนวันอาทิตย์วันนั้นที่เราเห็นอยู่ป่าข้างทาง ป่าข้างทางตรงนั้นทุกปีมันก็มาถึงเราตรงนี้แหละนะคะ แต่ว่าดีด้วยที่วันนั้นมีคนดับก่อน เลยมาไม่ถึงเรา ทำให้เราต้องทั้งตื่นตัว ทั้งตื่นตระหนกด้วยนะคะ ถ้าหากมันมาแบบไม่ให้เราตั้งตัว หรือเรายังกันไฟไม่เสร็จนั้น มันก็คงไม่รอดพ้นนะคะ ในการที่จะเข้าสวนของเรานะคะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังว่า อย่างเมื่อวานนี้ป้าก็หลังจากกวาดเสร็จนะคะ ก็ได้เอาน้ำรดกอไผ่แล้วก็กวาดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อวานนี้และวันนี้เราก็จะต้องหลังจากที่คุณลุงทำไปถึงนู่นแหละนะคะ คุณลุงทำไปจนจรดกับบ่อปลา เพราะว่ามันมีหญ้าแห้งขึ้นไปจนถึงที่จดกับสวนของเราเลยนะคะ ที่เขตแดนกับสวนของเราที่จะเข้าบ้านเลยล่ะนะคะ สวนนี้ก็มันจะมีบ้านของเพื่อนบ้านอยู่ แต่เขาก็กันเอาไว้สำหรับตัวบ้านของเขา แต่ว่าหญ้าที่อยู่ตามแปลงนาอะไรแบบนี้ตามคันนา เขาก็ไม่ได้เอาออกนะคะ เราก็เลยต้องกันของเราเอง หลังจากที่คุณลุงทำตรงนั้นเสร็จแล้วไปจนถึงบ่อปลา เราก็จะกลับลงมา ก็จะต้องช่วยกันนะคะ ป้าลุงก็จะต้องช่วยกันเหมือนที่นี่ ที่นี่ก็เอาลงมาจากตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ แถวข้างรั้วด้านล่างตรงนี้นะคะ เนี่ยก็ทำไปจนสุดแถวสุดแนวด้านนี้แล้ว ก็คือการออกจากรั้ว แต่อันนี้ไม่รู้ว่าคุณลุงจะมีเวลา มาตัดออกไหมกอเพกนะคะ เขาเคยตัดไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับกอเพกเนี่ยแต่มันก็เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ สองกอใหญ่เลยนะคะที่อยู่ใกล้กอไผ่นี้ด้วย ไม่รู้คุณลุงจะมีเวลามาตัดออกเมื่อไหร่นะคะสำหรับกอเพก เราก็ได้แต่กวาดใบไม้แห้งใบไผ่แห้งนะคะ ออกมาแบบนี้แล้วก็รดน้ำต้นไม้ ในบริเวณสวนนี้ก็เยอะนะคะ หญ้าเยอะเราก็จะกวาดแบบนี้ แบบที่เรากวาดมาแล้วนะคะ นี่ป้าก็ กวาดเอาไว้แล้วบ้างแล้วนะคะเราก็จะกวาดแบบนี้ไป ให้รอบเลยนะคะสำหรับวันนี้รอบสวนล่างที่เราเรียกนะคะ ก็จะช่วยกันกวาดกับคุณลุง เอามาไว้กลางถนนแบบนี้นะคะ กวาดออกจากสองข้างทางมาไว้กลางถนนถ้าไฟมันมาจริงๆก็ ขอให้มันไหม้อยู่ตรงกลางถนนนี้ มันก็คงจะถ้าไม่มีเชื้อเพลิงอยู่แถวข้างถนน แบบนี้มันก็คงจะไม่ลงไปที่สวนหรอกนะคะ และที่สำคัญถ้าเราได้อยู่บ้านด้วย ช่วงนี้เราจึงไม่สามารถที่จะทิ้งบ้านไปไหนได้ทุกคนนะคะ ถ้าคุณลุงไปทำงานป้าก็ต้องจะเฝ้าระวังอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะรอดูว่าจะมีภัยมีไฟมาไหมถ้ามาก็ต้องรีบโทรแจ้งให้คนมาช่วย นะคะ ก็ต้องเฝ้าระวังกันจริงๆ และเราเองก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นก็คือกวาดหญ้า แห้งใบไม้แห้งออกจาก ที่ที่มันจะลงไปในสวนนะคะออกจากริมทาง ริมรั้วแบบนี้นะคะออกจากริมรั้วริมทางนี่แหละ ก็จะต้องทำไป แล้วก็ไปให้รอบสวนเลยนะคะสองสวนนี้นะคะ เหลืออยู่สองสวนนะคะจะต้องทำไปให้รอบหมดเลยเพราะว่าวันนั้น ป้าเอาน้ำ ฉีดเพื่อกันเป็นแนวไฟสำหรับวันที่มีไฟมาวันนั้น แต่ยังไม่ได้กวาดใบไม้แห้งออกนะคะ แต่วันนี้เราจะต้องทำคือกวาดใบไม้แห้งออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เอาน้ำป้าก็จะเอาน้ำฉีดรอบๆทางเข้าสวนไว้ เหมือนเดิมนะคะฉีดไว้ ถึงแม้ว่ามันจะแห้ง เพราะว่าแดดแรงใช่ไหมคะ แดดมันแรงแล้วก็มันแดด แล้วก็มันแล้ง ทั้งแดดแรง ทั้งมีความแห้งแล้งนี่แหละนะคะ ป้าก็จะเอาน้ำฉีดบริเวณริมทางแบบนี้ คงไม่ฉีดริมรั้วนะคะ ป้าก็จะกันเอาทางฝั่งของเราก็คือริมทางถนนด้านนี้ เพื่ออะไรคงไม่ใช่เพื่อที่จะกันไฟเหมือนวันที่ไฟจะมา เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาวันไหนมันจะแห้งก่อนอยู่นะคะ แต่ว่าป้ามีจุดประสงค์ว่าป้าจะฉีดเอาไว้ให้หญ้ามันเกิดนะคะ ถ้าสมมติว่ามันมีน้ำ ไม่ใช่สมมติล่ะ ถ้ามันมีน้ำเปียกๆหญ้ามันก็ต้องเกิด เพราะว่าอะไร เพราะฝนยังไม่ตกนะคะ ถ้าฝนตกมานี้โอเคเลย ถ้าฝนตกมานี้หญ้าที่สวนของเรา หน้าแล้งเราต้องการหญ้าสีเขียวมากนะคะ ให้มันเกิดเถอะ เป็นสีเขียวๆนี้ จะได้กันไฟนะคะ ถ้ามีหญ้าเขียว ไฟมันก็จะไม่ลุกลามไปเร็ว เราก็จะสามารถดับได้นะคะ แต่ถ้าหญ้าแห้งเยอะๆ มันลามไปเร็วมากเลยไฟ เราจะเอาไม่ฟังนะคะ ทีนี้เราป้าก็จะฉีดน้ำนะคะ รอบๆไปเรื่อยๆนะคะ กวาดไปด้วย ป้าก็จะฉีดน้ำไปด้วยเพื่อไอ้ที่แห้งๆแบบนี้ หญ้ามันจะได้เกิดมาเขียวๆแบบตรงโน้นนะคะ ตรงโน้นที่มันเขียวเพราะว่าบางทีเราใช้สปริงเกอร์ฉีด มันก็โดนน้ำสปริงเกอร์ มันก็หญ้าเกิดบ้างอะไรบ้าง แต่ตรงที่ไม่โดนก็แห้งแงแก <laughs> ก็แห้งแบบนี้เลยนะคะ ก็นี่แหละคืองานที่ป้าจะต้องลุยอีกวันนี้ เพราะว่าเรากันแปลงที่วิกฤตได้ อันนี้ก็วิกฤตนะ ก็เสียดายมะม่วงเหมือนกัน ถ้าไฟมันเข้ามา แต่ว่าวิกฤตที่ป้าพูดหมายถึงทางนี้ก็คือ มันจะลามขึ้นไปถึงแปลงหลังบ้านนะคะ อันตรายนะคะ ต้องกันออกก่อน แต่ว่าแปลงที่อยู่หลังบ้านคุณลุงเปิดสปริงเกอร์รดต้นไม้บ่อยๆ ถ้ามันลามอย่างมากไฟมามันก็จะเข้าไปได้นิดนึง มันก็จะไปไม่ได้เพราะว่ามันเปียกนะคะ แต่ค่อยทำทีหลังแปลงนั้นนะสุดท้าย เพราะว่ามันมีน้ำชุ่มชื่นอยู่นะคะ ก็น่าจะกันได้ในระดับหนึ่ง แต่สำหรับแปลงนี้ก็ถือว่าทำเสร็จแล้วล่ะ กันได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่ากวาดหญ้าแห้งออกจากรั้วเสร็จแล้วนะคะ พอคุณลุงทำไปจดตรงนั้นก็จะเสร็จแล้วสำหรับแปลงนี้นะคะ ก็รอบแล้ว สำหรับแปลงสวนมะม่วงมะนาวบนที่ป้าเรียกก็คือทำเสร็จมาเป็นตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ มีใบไม้แห้งใบมะม่วงใบไผ่แห้งเยอะทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วลงไปที่นี่มันก็จะมีใบหญ้าแห้ง มีใบไม้แห้งที่ร่วงลงมา เหมือนกันนะคะ แปลงนี้สุดท้ายนะคะ วันนี้แต่เยอะ เพราะว่ามันมีสองสวนสองแปลงนะ ที่ยังเหลืออยู่ ก็จะพยายามนะ ป้าลุงว่าจะพยายามทำกวาดให้เสร็จภายในวันนี้ เพราะว่าเรามีอย่างอื่นที่จะทำอีกเยอะแยะข้างบนทั้งการดูแลสวน การดูแลต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ด้วย ป้าเข้าสวน 3-4 วัน ต้นไม้กุหลาบ กล้วยไม้แล้วก็ต้นไม้ประดับของป้าเกือบจะไปหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันแห้งเร็วมาก อันนั้นน่ะจะต้องรดทุกวัน สวนครัวก็จะต้องรดทุกวัน แต่พอเผลอ 3-4 วัน เพราะว่าเรามาเร่งที่จะดูแลสวนที่ว่านี้ เมื่อวานนี้ป้าต้องไล่เอาน้ำพรม แต่ก็ไม่รู้จะฟื้นไหมบางชนิดนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้ป้าก็เล่าสู่กันฟังว่า วันนี้ป้าลุงจะทำการเฝ้าระวังไฟ เฝ้าระวังภัยที่ตรงไหนนะคะ สู้ๆ สองตายายจ้า ขอกำลังใจจากผู้ที่ผ่านเข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยและปลอดภัยด้วยจ้า สวัสดีค่ะ